สวัสดีครับพบกับวิธีเกมนะครับ วันนี้ครับก็ไม่ต้องสนใจไอ้กล่องข้างหน้าครับ มันเป็นกล่องใส่ของเล่นที่พีทีไปซื้อมาจากเมกาแล้วก็เอามาใส่คลิปที่แล้วครับ ที่เรารีวิวเลโก้มินิฟิกเกอร์ซุนหงอคงไปนะครับ ก็ได้ชมกันบ้างหรือเปล่า ก็นี่ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวอันนี้ต่อเลย ก็วันเสาร์เหมือนกัน คือคลิปที่เรารีวิวเลโก้มินิฟิกเกอร์ซุนหงอคงไปก็วันเสาร์วันนี้ก็วันเสาร์เหมือนกัน 16 ก็ 16 มกราคมครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เดี๋ยวพี่ดีขอตัดคลิปไปตอนที่ไม่เอาเดี๋ยวมา ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องตัดคลิปอะดึงออกมาเลยแล้วกันอ๋อตัวแรกก็ไททัน60 เมตรนะครับ เมื่อกี้เอามือบังกล้องขอโทษด้วยไททัน60 เมตร อันนี้ฐานของไททันตัวกระจอกกระจอกพระเอกของเราเอเลนเจเกอร์ไททันจู่โจมนะครับ ก็ต่อไป ตัวนี้เลย นะได้ฐานไหนต่อ นี่ตัวนี้ครับที่กินแม่เอลินครับ ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราต้องประกอบกันก่อน นี่ของตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ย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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั้งก่อนตั้งได้แล้วนี่นะขอตั้งนี้ก่อนแป๊บดิงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตัดคลิปกันเลยแล้วกันตัดคลิปตอนที่จัดเสร็จแล้วไป